สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกอีกแล้วค่ะเมื่อนี้พามาเก็บลูกหม่อนนะคะ พี่น้องมาเบิ่งความอลังการของนาง นี่ค่ะ อยู่บ้าน นั่นเองค่ะ ปลูกไว้ โดนแล้วล่ะค่ะพี่น้องไม่ได้มาเบิ่งจากเทีย ป้าดกคักดกแน่อีเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้นี่อยู่ตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กน้อยเลยค่ะนี่ แต่ว่าตอนนี้ให้หน้าอยู่ค่ะ ตอนนี้บ่ได้อยู่ละไปอยู่อีกหลังนึงค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ทั้งหมดมีหนึ่งสอง สาม สี่ต้นค่ะสามต้นนั่น หัวก็ปลูกค่ะแต่ก็ใหญ่เร็วมากค่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ดูความอลังการงานสร้างค่ะ พี่น้อง อันนี้จนว่างาตกค่ะ นี่ค่ะ ชู ชูมันกินเบอร์รี่ค่ะ หมาที่กินเบอร์รี่ <laughs> นี่ค่ะ ลูกหม่อนหรือว่า เขาเอิ้นว่าอหย่างอะพี่น้อง เมาเบอร์รี่เด้ไอ้นั่นเขาเอิ้นค่ะ เบิ่งค่ะ ความอลังการของนาง ความดกของนาง นี่ค่ะ ป๊าด อะไรจะขนาดนี้โอ้สวรรค์ค่ะ เมื่อนี้เขาก็จะมาเก็บไปเฮ็ดไว้นะคะ พี่น้องไว้ลูกหม่อนนะคะ ก็ เฮ็ดบ่เป็นหรอกค่ะ พี่น้องเบิ่งใน YouTube ค่ะ แล้วก็เลย สั่งซื้อไอ้ยีสต์หมักไวน์มาค่ะ ใน YouTube <laughs> หวังว่ามันคงจะเป็นไวน์เหมือนของเขาค่ะพี่น้องเพราะมันดกคักค่ะจักเสียวไปเฮ็ดหยังค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดอยากกินก็มาเก็บได้ค่ะ พี่น้อง นะคะ ทางพี่ค่ะเบิ่งทางนี้ เบิ่งนี่ค่ะ ป๊าด หลายคักค่ะ ค่ะ เป็นพั่วเป็นพั่วเลยค่ะ พี่น้อง ดกมากอลังการมากค่ะเบิ่งใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบ อัดแน่นนะคะ ว่ามีหมองว่างเลยค่ะ นี่ ค่ะ เสียงหมูห้องพี่น้อง มากวนหมู นะคะ ดกมากเลยค่ะหนึ่ง หลายค่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งมันด้วยนะ ป๊าดดกคักค่ะ สะออนสะออน มื้อนี้เขาก็ที่เก็บ หมากสีนี่นะคะ สีดำอุ้ยเหียไปแล้ว เขาจะเก็บสีดำแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้มันจะหวานแล้วค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ สีดำแบบนี้จะหวานแล้ว มีความหวานค่ะ กินได้เลยค่ะ สีดำๆ ดกมาก ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้จะส้มนะคะพี่น้อง โอ้ ส้มจี๊ดเลยค่ะ คือส้มแท้ ค่ะ อันนี้ก็จะเปรี้ยวหวาน เป็นสีแดงๆ ก็เปรี้ยวจัด สีดำก็หวานค่ะ หวาน ค่ะ นี่ค่ะ หวานมากนะ มันเป็นก้อนเลยค่ะ มึงนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นก้อนเลยค่ะ มึงนี่ ดกแออัดยัดเยียด ดกมาก ดกที่สุดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูของเขานะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บค่ะพี่น้อง เอาเก็บใส่กระต่ายนี่ค่ะ กระต่ายเก็บเห็ดเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ต้นหมากเป็นไงเลยค่ะ หมากนี่ ใหญ่มาก ใหญ่เวอร์ นี่ค่ะ เก็บ เอาแต่สีดำๆ นะคะพี่น้อง เอาแต่ อันนี้เขาเอาแต่หมากสีดำ มันสุกแล้ว หล่นถิ่มกะหลายค่ะ โอ้ แต่เสียดาย สิเก็บไว้ด้วยค่ะ มื้อนี้บัดนี้ นี่ค่ะ เบิ่งดูเลยพี่ ตัดถั่ว บักโมบักแตง โพดโพ นี่ค่ะ หลายคัก นะคะ ข้างบนก็มีพุ่น เยอะแยะมากมาย นี่ค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง มันดกแฮง โอ้ แดดส่องค่ะ ทางนี้ เก็บค่ะ ใส่ปากพร้อม ใส่กระตาพร้อมเนี่ย เหี่ยซ้ำ โอ้ย ติ่งแฮงบ่ได้เลย เหี่ยถิ่มเบิดค่ะ เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะคะพี่น้อง นะคะ จั่งซี้ นี่ อร่อยปะคะ เดี๋ยวเราเอาโซนนี้ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวโซนนี้ก่อน งานนี้ก่อนค่ะ เพิ่นค่ะ เดี๋ยวเก็บค่ะ เอาแบบว่า เดี๋ยวเบิ่งเฮาที่ได้ เอาแบบว่าให้หลายที่สุดค่ะพี่น้อง เท่าที่เฮาจะเก็บได้ นี่ค่ะ เอาลูกแบบดำๆแบบนี้ค่ะ ชู มาเนี่ย กวนค่ะ เอาเก็บไปค่ะพี่น้อง กวนนะ แตะนิดเดียวล้นล้น มันดกคักค่ะ เบิ่งปุ่มนี่เด้อค่ะพี่น้อง จนต้นงากองแหม แหม พี่ไหมคะ อันนี้ไป นี่ค่ะ เก็บไป มินิฮาร์ทค่ะ เก็บไปนำกันค่ะพี่น้อง นะคะ คุณอ่ะ เยอะแยะค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ เก็บใส่ เก็บใส่ค่ะ พี่น้อง ยาวไปค่ะ ยาวๆไปค่ะ นะคะ นี่พูดนะ ขอใส่กระตาแน่ ใส่ปากแน่ ใส่สั้นนะคะ <laughs> นะคะ เบิ่งพัวนี่ค่ะ <laughs> พี่น้อง นี่ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจค่ะ FC เก่า FC ใหม่ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานอีสานบุก กดติดตามให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเก็บแหนงหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง มาเก็บอันนี้ เอาก็เลยหลุดมือเบิดบัดนี้ค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นค่อยสิไปเก็บแหนงหน่อไม้ค่ะ ค่ะ ทางนี้ โอ้ย เหี่ยเบิด ค่ะ โอ้ ฮ้อนค่ะพี่น้อง เก็บใส่กะต่า เอาหมากดำๆ มันค่ะ มื้อนี้ เป็นงา เป็นงาไปค่ะ พี่ อีกเยอะ เบิ่งมือแดงไปแล้วค่ะ พี่ หมูก็ฮ้องก็ได้ จะเดียวจักฮ้องหยัง กินอยู่เบิดมื้อ โอ้ เอาค่ะ ว่าจะฉีดยาให้หยังเลยค่ะ อ๋อ เนี่ยลง โอ้ เยอะเลยค่ะ เบิ่ง โอ้ หล่นเต็มดินก็มีพี่น้อง หล่นเต็มขี้ดินเลยค่ะ งานนี้ค่ะ ปาด เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ อลังการงานสร้างสวยงามมากค่ะ มัลเบอร์รี่นี่ค่ะ พี่น้อง มันอ่านถูกบ่บุล่ะแต่ว่า มัลเบอร์รี่นี่แหละค่ะ บ้านเฮาก็หมากม่อนนี่แหละค่ะ ลูกม่อน นี่ มันนี่ พวกตระกูลเบอร์รี่นี่ มีวิตามินเนาะค่ะพี่น้องบำรุงสายตา วิตามินเอ เนี่ยค่ะ มีความแซ่บค่ะ เบิ่งดูแล้วค่ะพี่น้อง เวอร์วังอลังการ นี่ค่ะ โพดโพบักโมบักแตงค่ะพี่น้อง ดกก็ด้วยคิดเดียวค่ะ งามมากเลยค่ะ อันนี้มันกำลังเลยสีใหญ่นะคะทางเนี้ย กำลังเกิดขึ้นมาใหม่อันนี้นะคะ เป็นพั่วเป็นพั่วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสวยๆ ค่ะ ต้นน้อยกระดกคือกันพี่ค่ะเกินกระตาแล้วพี่น้องกระตาเก็บเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เด็ดลงเด็ดลงเลย โอเคค่ะ หมากดำๆมัน อันนี้มีแต่อันดำๆเลยค่ะพี่น้องพี่ มันเป็นไงคะ อุ้ย นี่ค่ะ ดำๆเลย นี่ค่ะ นี่ เยอะเลยค่ะ ขออนุญาตเก็บค่ะ เบิ่งมือค่ะ พี่น้อง เปื้อนเบิดค่ะ โอ้เบิ่งพวงนี่ค่ะโอ้แม่เจ้า มันยอดมากเลยค่ะจอร์ด นี่ค่ะ ดูข้างบนนี้สิ เก็บก่อนค่ะพี่น้อง มันมือมากเลยค่ะ โอ้ยเก็บลูกมันเสร็จแล้วค่ะพี่น้องเก็บบ่บาดบ่ไหวเอาสำนันก่อนมื้อนี้ อันนี้ก็กำลังขึ้นเลยค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ กระท้อนนะคะกระท้อนกำลังออกเลยปีนี้ นี่ค่ะ ก้อนน้อยๆเนี่ย นี่ กำลังออกค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาเก็บอันนี้ก่อนค่ะพี่น้อง นี่ใกล้เบิดแล้วออกมาโดนแล้วค่ะ เก็บไปฝากคนกันหลาย นะคะ หรือไอ้ ต้นนี้อย่างก็ได้เขาเอิ้น มะยงชิดค่ะพี่น้องอันนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลยนะคะ ตอนออกที่แรกดกมากเลยค่ะเก็บไปฝากคนเบิดค่ะ นี่ นะคะพี่น้อง มะยงชิดค่ะสวยๆค่ะปลูกไว้ให้กินเนาะพี่น้องเพราะไม่ได้ซื้อค่ะเพราะไม่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลย นี่ค่ะปุ๋ยก็ เป็น อันขี้หมูนะคะ ใส่ สัตว์หนึ่งใส่เทียนหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะปานนั้นยังออกให้กินอยู่ ปีนี้ก็ออกดกอยู่ค่ะ แต่ว่า เหลือจากการกินการแจกแล้วก็นี่ค่ะ เหลือหลายเยอะ มันหวานเด้อค่ะนี่พี่น้อง ไม่ใช้สารพิษทุกอย่าง นี่ค่ะ ไร้สารค่ะ โอ้ปากแดดปากม่วงหมดค่ะ <laughs> กินนั่นนั่นไรนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย หวานเจี๊ยบ แซ่บ มะยงชิดค่ะพี่น้อง เป็นจะแซ่บค่ะ ลูกกลางใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ้งผลงานไอ้ อ่างค่ะ ลูกมันค่ะพี่น้องบักไก่เลยค่ะ ไปเบิ้งอันนี้ก่อนค่ะ <laughs> มะขามยักษ์ค่ะพี่น้อง แบบว่าลูกเริ่มเทิมไซส์บิ๊ก อังย่างไงเลยค่ะ นะคะ ประมาณคืบมืออะค่ะ คืบกว้างๆอะค่ะหมากนึงอะ อันนี้หมากน้อยอันนี้ค่ะเนี่ย พี่น้องเบิ่งถึงหมากไง คือเห็นไหมคะ ยาวๆเลยค่ะหมากเป็นไงเลยเนี่ย อันมะขามยักษ์นะคะ คือก็ออกลายค่ะ เอาไปแช่อิ่มกินนะคะพี่น้อง แซ่บคัก อันนี้เขาก็มาซื้อฮอดบ้านพุ่นเด้อค่ะนี่ นะคะ หลายอยู่ค่ะ น้องหมูค่ะคอกน้องหมู คอกน้องหมูค่ะ เบิ่ง กวนเขา หมูป่า หมูหยังพี่น้อง นะคะ หมูหวานนะคะ น่ารักกรุบกริบ นะคะเพื่อนเขาอะ <laughs> เนี่ยค่ะ เก็บบ่ทันได้เบิดเด้อค่ะพี่น้องเก็บบ่ทันได้เบิดโอ้ยเก็บเบิดบ่ได้ทั้งหมากดำหมากแดงหลายตาไปเบิดเนี่ยค่ะผลงานที่เก็บได้เก็บแป๊บเดียวเองเนี่ยค่ะพี่น้อง คนเดียว เนี่ยค่ะเก็บเต็มตาค่ะ นี่ งามๆเลยค่ะ เบอร์รี่มีประโยชน์ต่อสายตานะคะพี่น้องนี่ค่ะไปเฮ็ดแยม ทาขนมปังก็ได้เฮ็ดไว้เฮ็ดน้ำ ผลไม้ก็ได้ค่ะ เนี่ยเก็บจนมือแดงมือดำเบิดค่ะ ซูมแบบใกล้ๆค่ะพี่น้องเบิ่ง อู้น่าอร่อยหวานๆเปรี้ยวๆจ้ะ นี่ค่ะ ตาแบบไงเลยเด้อค่ะ <laughs> เก็บเต็มแม่พี่น้อง ค่ะหลายค่ะ ก็มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกแนเด้อค่ะขอบคุณ FC ทุกคนที่กดติดตามนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ